ที่ลำพูน
ที่ลำพูนนะครับ
อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับ
ถนน
นำพาพี่น้องนะครับไปเที่ยว
เส้นนี้เป็นลำพูน
จังหวัดลำพูนนะครับอยู่ที่อำเภอป่าซางบ้านของพ่อประกรณ์นะครับผม
ครับ
ซึ่งท่านก็เป็นเกษตรตัวอย่างเป็นนักวิชาการท่านหนึ่งนะครับ
เนาะ อืม
ที่สามารถที่จะเหตุการเกษตรได้หลายแบบผสมผสานนะครับบ่ว่าสิเป็นการ
มะพร้าว
ปลูกปลูกข้าวนะครับเลี้ยงผึ้งนะครับเลี้ยงเผิงหรือว่าเลี้ยงผึ้งนะครับ
นี่ครับแถวลำพูนนะครับ
สวนลำไย
ลำไยเยอะมากเลยนะครับหลังจากทำนาแล้วก็จะปลูกลำไย
นะครับ มีมากมายหลายอย่างนะครับ ปลูกผักอย่างอื่นด้วยนะครับ
มีสวนมีนา ลำไย
ซึ่งก็เป็นเกษตรตัวอย่างท่านหนึ่งนะครับที่ควรจะศึกษาและหาความรู้กับท่านนะครับผมเองก็ได้รับความเมตตาจากท่านนะครับ
เราก็เจริญนะครับ
ทำคลิปนะครับเกี่ยวกับการเกษตรต้องขอขอบพระคุณท่านพ่อ ประกรณ์เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้ความเมตตา ที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับวิชาการทางด้านการเกษตรนะครับซึ่งท่านก็จบจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นมานะครับเป็นนักวิชาการท่านหนึ่ง
ครับอันนี้เป็นทุ่งนาของพ่อประกรณ์นะครับ
นะครับ อยู่ที่ทุ่งนาของท่านนะครับมีการเลี้ยงผึ้งหรือว่ามีการเลี้ยงผึ้งนะครับ
ทุ่งนาก็เหมือนบ้านนี่แหละครับ ครับท่านก็เลี้ยงผึ้งเอาไว้ด้วย
ซึ่งก็ ตอนนี้ผึ้งกำลังเข้านะสู่รังนะครับเพื่อที่จะผลิตน้ำผึ้งออกสู่ตลาดเป็นน้ำผึ้งบริสุทธิ์ที่แท้จริงนะครับ นะครับนี่คือสถานที่เลี้ยง ถ้าบ้านอีสานก็เอิ้นผึ้งนะครับ
เป็นทุ่งนาท่านนะครับ
คนไทยก็เรียกผึ้งนะครับผมนะ ก็รู้สึกว่าเป็นธรรมชาติดี อันนี้เป็นทุ่งนาของท่านนะครับเป็นทุ่งนา
ต้นไผ่
นะครับบ้านของท่านก็อยู่ในบ้านท่านจะปลูกไผ่
ต้นไผ่
ปลูกพืชต่างๆมากมายถึงต้นไม้ยืนต้นก็มีนะครับอยู่ที่สวนอยู่ที่นาของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้สักก็ดีไม้อย่างอื่น
ด้านหลังบ้านก็ด้านหลังทุ่งนาก็เป็นสวนลำไย สมบูรณ์ครับ การไร่นาสวนผสม
ไม้ผล นะครับพืชผลก็มีไม่ว่าจะเป็นลำไย ไม่ว่าจะเป็นลิ้นจี่อะไรต่างๆมากมายซึ่งก็รวบรวมปลูกเอาไว้ที่สวนนะครับมีบ่อปลาบ่อน้ำนะครับสำหรับการเกษตรด้วยนะครับนี่คือท่านนะครับอายุท่านก็เข้าไปหกสิบกว่าแล้วนะครับก็ต้องขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงที่ให้ความรู้เกี่ยวกับวิชาการทางด้านการเกษตรวันนี้ผมก็เสนอคลิปของท่านอีกคลิปหนึ่ง
บ่อปลา อ่าเข้า เห็น อ๋อมันจะเข้าช่วงนี้เลยครับค่อยๆทยอยเข้า นอกจากทำการเกษตรอย่างปลูก
อาจจะไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ
พืชผักแล้วก็ยังเลี้ยงผึ้งด้วยนะครับ มีการเลี้ยงผึ้งน้ำครับเสริมรายได้ ขวดหนึ่งก็แพงนะครับผึ้งแท้ <laughs> ผึ้งแท้ของจริง นี่เป็ด ปล่อยธรรมชาติ อืม ครับเป็ด ปล่อยธรรมชาติมีมะม่วงมะม่วงด้วย ที่สมบูรณ์ทุกอย่างครับนี่ เรื่องอยู่เรื่องกินลูกหลานสบายละอนาคตข้างหน้า